โอเค มา เดี๋ยวพี่วิอธิบายนะคะ ความแตกต่างระหว่าง bias opinion กับ fact อ่ะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่าง พี่วิจะจับกลุ่มมันอยู่รวมกันนะคะคำว่า bias กับคำว่า opinion เนี่ย จะให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ถ้าในตัว GED นะ จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันไปเลย versus กับ fact fact คือข้อเท็จจริง เนาะ อันดับแรกก่อนขออธิบายคำว่า bias ค่ะ bias กับ opinion รวมๆกันไปเนาะ bias คือการถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ แปลว่าการอคติหรือการลำเอียง opinion คือความคิดเห็น เนาะพี่ยุ้ยจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มแรกนะคะ ก็คือพวกคำพูดที่แสดง ถึงความรู้สึก ความรู้สึก ขอเขียนย่อเนาะครสคือความรู้สึกนะคะ เช่น should should มันเป็นการบังคับอะค่ะ พี่ยุ้ยไม่ได้บอกว่าเจอคำนี้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นนะ เราจะต้องอ่านบริบทบทความอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนมากคำพูดพวกนี้มันจะสื่อถึงเป็นการบังคับการอะไรพวกนี้ที่เจอบ่อย มี belief ค่ะ เชื่อว่า เพราะมันคือความเชื่อไง หรือคำว่า think พวกนี้นะคะ ถัดมาเป็นกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองคือคำพูดที่เป็นการบอกหรือสื่อถึงอารมณ์ ใส่ feeling พวก emotion ลงไป ตัวอย่างเช่น สิ่งสิ่งนี้เนี่ยคือดีที่สุดนะคะ ดีแล้วหรืออะไรพวกนี้มันคือการใส่ feeling ใส่ opinion ใส่ความรู้สึกคิดเห็นลงไปนะคะ อันที่สามนะคะคำพูดเชิง comparisons คือการเปรียบเทียบเนาะพวกอะไรก็ตาม แล้วก็ตามด้วยแดนนะคะเนาะอันที่สี่ค่ะ สิ่งที่สื่อในสิ่งที่สื่อถึงอนาคต อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นคำศัพท์ตรงๆนะ แต่ความหมายคืออ่านออกมาแล้วมันสื่อถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นน่ะ เขาเป็นการคาดคะเนไปเอง คาดคะเน predict คาดคะเน คาดการณ์คาดคะเนไปเอง หรือบางทีเราอาจจะเจอคำศัพท์พวกคำว่า next generation รุ่นถัดไปยุคถัดไป future อย่างเงี้ย พวกนี้นะคะอ่ะสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่เป็นคำพูดที่สื่อถึงนะคะ พวก bias กับ opinion คือคำพูดที่แสดงถึงการเลือกข้างหรือเลือกฝั่งค่ะ เนาะอย่างเช่น favor favor เหมือน favorite อะชอบมากกว่า พี่จะจำง่ายๆอย่างนี้เนาะ oppose opposite นะคะ criticize criticize คืออะไรคะ คือการวิพากษ์วิจารณ์ การที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ก็คือการเลือกฝั่งหรือการเหมือนแบบใส่ความรู้สึกลงไปว่าเราชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้ อันนี้คือหลักๆนะคะ ในส่วนของตัว bias ส่วนถัดมา ส่วนของ fact คำพูดถึงแสดงออกของความเป็น fact นะคะ เอ่อ อันที่หนึ่งแสดงถึงความเป็นจริง มักจะมี data stat สถิติอะไรให้เราเห็นสถิติเนาะหรือพวกงานวิจัย research ก็ได้ค่ะงานวิจัย อันที่สองค่ะ อ่า คือการอ้างอิงของแหล่งข้อมูล พวกนี้เราอาจจะเจอพวก keyword นะคะ เช่นพวก historical historical record former แต่ก่อนที่เคยเกิดขึ้น อันที่สามค่ะ นะคะ คือการแสดงถึงเอ่อพวกหลักฐานต่างๆ หรือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ นี่หลักๆเนาะ เป็น fact fact มีประมาณนี้แหละค่ะ เนาะคือหรืออ่ะ การไม่เลือกฝั่ง การพูดเหมือนประโยคบอกเล่าก็ใช่การพูดเชิงบอกเล่านะคะ บอกเล่าก็คือ fact อะอย่างเช่นเหมือนแบบ วันนี้อากาศดีเนาะ ก็คือถ้าอากาศดีจริงๆก็นั่นแหละค่ะตามนั้นนะ อันนี้คือหลักๆนะคะ ของพวกคำพูดเชิงสื่อพวก bias พวก fact พวกนี้